ปวงข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกระบือทรงไถ่ชีวิตเพศเมียจำนวน 4 ตัว ให้แก่กองทัพบก เพื่อนำไปเลี้ยงดูและปรับปรุงพันธุ์ ตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย